กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านหนองแคนนะครับ 12 มิถุนายน 2567 ครับ บั้งที่ 1 ปู่ฝีเบิกฟ้า 1 นะครับ 395 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 2 ปู่ศรีเบิกฟ้า 2 ครับ 350 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 3 แบงค์มีชัยครับ 245 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 4 นครคำน้อยครับ 350 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 5 หวดทองคำครับ 355 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 6 ปู่ศรีเบิกฟ้า 3 นะครับ 305 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 7 เทพศิลานะครับ 290 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 8 แอดเทวดา 370 คะแนนจาวเกิบนะครับ ที่ลีได้แต่ว่าเห็นถนัดนะครับ บั้งที่ 9 ถ้ำยุ่นนะครับ 390 คะแนนจาวครับ จาวหมวกนะครับ บั้งที่ 10 สอแท็กเตอร์ 390 คะแนนผ่านครับ กิน 5 วิครับ บั้งที่ 11 จอเจริญสุขนะครับผม 400 พอดีผ่านครับ บั้งที่ 12 เทพประทานพรนะครับ บวกแอดเทวดานะครับ 415 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 13 น้องนับดาวนะครับ 410 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 14 ปิยาสุดขอบฟ้า 230 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 15 ปู่ศรีเบิกฟ้านะครับ 200 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 16 วุฒิชัยเบิกฟ้านะครับ 265 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 17 นะครับ กำไลเงินนะครับ 425 คะแนนผ่านนะครับผม วงเล็บแอดนำนะครับ <laughs> บั้งที่ 18 นะครับผม เทพบุรพานะครับ 393 คะแนนผ่านครับ บั้งสุดท้ายปิดงานครับ 19 ฟ้าใหม่หนองบัวแดงก็ยังผ่านอยู่นะครับ 320 คะแนนผ่านครับ ที่นี่แต่ว่าก็ลงจมนะครับ แต่ว่าก็ราคามันต่ำนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ